กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกม Pixel นะฮะก็น่าเล่นมากๆนะผม ก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าจะสนใจนะฮะ ก็ใครชอบแนว Pixel นะฮะ แอคชั่นนะประมาณนี้ นะก็น่าเล่นมีการสร้างบ้านด้วยนะ นะก่อนจะไปเล่นเกมกันไปดูเกมก็ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน OverTopup นะฮะร้านเติมเก็บเติมถูกเติมปลอดภัยนะฮะ ยังไงก็เติม ไวแล้วก็ชัวร์แน่ๆนะก็ต้อง OverTopup นะอยู่คู่กับ นักสตรีมเมอร์มาอย่างยาวนานนะก็ใครที่เติมกับร้านเราก็จะรู้ว่าถูกเนาะอย่าง Eversoul นะฮะ Genshin Impact หลายๆเกมนะในตัวไทยไม่ว่าจะเติมรายเดือนแพ็คนู่นแพ็คนี่มีหมดนะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะฮะอย่าง นิเกะนะอย่าง Eversoul ก็ท่านทุนไหนก็เติมให้ดูแล้วเนาะ ประมาณนั้นก็ทักไปที่เพจเลยครับจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะสะดวกรวดเร็วทันใจนะฮะเติมไวเติมถูกเติมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ เนี่ยเกมมันจะเป็นอย่างนี้ครับแบบน่ารักน่ารักแบบแนวพิกเซลนะฮะมันผมเชื่อมีคนน้องๆชอบแนวพิกเซลแต่ว่า เกมนี้มันอยู่ที่ store ออสเตรเลียนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าแอปออสเตรเลียอันไหนนะฮะ ก็ VPN มันจะมีหลายอันแหละไอตัวที่แจ่มๆก็มีแค่ตัวที่ผมชอบโหลดเป็นรูปเรียวๆอะเนาะ เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปนะฮะแล้วก็ ต่อไม่ยากครับคือไปที่ตั้งค่าล้างไฟล์ cache ก่อนนะใน Google Play Store เสร็จปุ๊บก็ไปโหลดแอปใน Google Play มานะฮะออสเตรเลียก็เปิด VPN พอเปิด VPN เสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ VPN มันติด แล้วก็ไป Google Play Store เปลี่ยนเมลนะฮะเป็นเมลอื่นนะที่ไม่เคยได้ใช้นะฮะ แล้วก็เช็คอยู่ที่พรีเมียมถ้ายังเป็นค่าเงินบาทไทยแสดงว่าเปลี่ยนยังไม่ได้แต่ถ้าค่าเงินบาทไทยตรงพรีเมียมเนี่ย เป็นออสเตรเลียแล้วก็สามารถ Copy ชื่อเกมนะแล้วไปวางใน store ของออสเตรเลียโหลดได้เลยครับผม รับรองเจียมแน่นอน นี่เจียVPN ที่ผมใช้ก็ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ฮะตัวเกมก็น่าเล่นน่ารักนะฮะ บองแบลบองแบล เดี๋ยวก็จะมีให้เรื่อยๆครับมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆตัวละครก็จะมีเพิ่มเรื่อย damage ก็ดูซ้ายมือครับผมไม่ยาก นี่ฮะเป็นไง ค่อนข้างตะมุตะมิหน่อยนะ ดูแล้วก็เอ็นดูเอ็นดูนะฮะ เป็นตาน่ารักนะฮะ นี่ฮะก็อัพลงเลเวลไปเดี๋ยวก็จะมีแจกตัวละครเก็บของ อัพของนะเปิดกระชามีหมดเยอะแยะไปหมดนะฮะ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับ มีหลายด่านมากๆเลยนะฮะ เห็นไหม ฉากมันก็คือเห็นไหมครับไอ้กราฟิกมันก็โอเคนะมีหิ่งห้อยบินขึ้นเห็นไหม มันก็ไม่ได้แข็งทื่อนะครับผมมีหิ่งห้อยมีอะไรเงี้ย ก็เป็น แนวอินดี้เนาะ ไม่ควรพลาดนะผมบอกเลยว่าสาวกพิกเซลไม่ควรพลาดเด็ดขาด ทำออกมาดีเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราจะรอของ ค่ายนะ Square Enix เหรอ หรือว่าค่ายที่แบบ ของFinal Fantasy อ่ะ อันนั้นก็ทำดีแต่ช้าเข้าไม่ได้ แต่อันนี้ก็ store ออสเตรเลียก็สาย VPN ก็คงไม่น่ายากนะเพราะผมก็พาเล่นเกมต่อ VPN บ่อยเหมือนกันเนาะ ทำตามที่ผมแนะนำไปก็ เข้าได้สบายนะหนึ่งคือ กดที่ตั้งค่าไม่ว่าจะเป็น BlueStacks หรือว่าในมือถือ ไปที่แอปนะเข้าไป ล้างข้อมูลใน Google Play Store ออกมาไปที่ Google Play โหลดออสเตรเลีย VPN นะเดี๋ยวให้ดูตอนท้ายคลิป หน้าแอปเป็นยังไงนะ ติดตั้งแอป VPN ให้เรียบร้อยแล้วก็ต่อให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าที่ Play Store เหมือนเดิมแล้วก็ไปเปลี่ยนเมลนะฮะขวามือ เป็นเมลใหม่นะฮะ แค่นั้นเอง เช็ค ค่าเงินตรงพรีเมียม ถ้าเป็นออสเตรเลียแล้วก็ Copy ชื่อเกม วางแล้วดาวน์โหลดพอมันขึ้นดาวน์โหลด 1% ปิด VPN นะฮะ แค่นั้นแหละนะฮะเข้าเกมได้เลย ก็เหมือนกึ่ง turn-based นะ อัพตัวละครแล้วก็ได้ตัวละครไหนเก่งๆมาแล้วก็จะมีเห็นไหมแถบพลัง ของใครของมันอยู่นะครับผม ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผม เนี่ยถ้าไม่ตายอยู่ขวามือถ้าเต็มปุ๊บก็จะใช้เองเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากครับ ก็น่ารักดีนะคิดถึงเกมพิกเซลสมัยก่อน เครื่องเกมก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับแค่นี้ก็ภาพสวยหรูแล้วนะฮะจริงสมัย ยุคของผมนะ ยุค 90 นี่คือ เนี่ยแบบนี้ก็คือว่าโอ้โหแจ่มแล้วนะฮะ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็จัดไป เนี่ยมันจะมีสร้างบ้านเห็นไหมบวกๆเห็นไหม มันจะมีตัวบวกๆอยู่นะฮะ แล้วก็สร้างตรงนี้ตรงนี้ ใส่เข้าไปเพิ่ม ความสามารถอะไรเงี้ย ผลิตของนะฮะแล้วก็ดูนอกเมืองเห็นไหมครับนอกเมืองเราจะเป็นรันเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบเหมือนไอเดิลแหละตีของเอาของอยู่อะไรเงี้ย น่าสนุกนะ ใครชอบเกมใหม่ๆก็จัดไปได้เลยครับผม ใครไม่ชอบแนวพิกเซลก็ปล่อยให้สาวกแนวพิกเซลเล่นไป เดี๋ยวเราค่อยหาภาพสวยๆมาแล้วกัน งานดีครับงานดี นี่ไอตัวนี้แจกตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะเดี๋ยวจะมีเปิดแบบกระชงกระชาน่าจะได้ตัวละครดีๆเยอะเลย อันนี้ก็มีเท่านี้ใช้เท่านี้ไปก่อนนะ ไปเปิดกล่องได้ของ ก็ไปต่อ 1-6 นะฮะ เห็นไหมฉากมันก็โอเคนะสวยอยู่ เล่นมือถือเนียนกิ๊บเลย ไฟ 1-7 นะครับผม บอสแม่งตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยใช่ป่าวะคนละเกมแล้วเนี่ย นี่ฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกัน ผมเห็นผมก็ยังว่าน่ารักเลย นี่ก็ดึงด่านแปลก นี่จะมี Night Shop มาแล้วนะ นี่เราปลูกสร้างได้ก็ปลูกสร้างนะครับผม เนี่ยได้เพชรด้วย100นะครับผม โอ้มันมีด่านเยอะอะครับผมเล่นเพลินเลยครับ อัพสนุกเลยแหละนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูแอปดีกว่าที่จะใช้กันนะฮะในการต่อ VPN นะฮะ นี่ครับผม จำไอคอนนะฮะหน้าตาแบบนี้ไว้นะฮะก็ โหลดมาแล้วก็ต่อ VPN เนาะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ฝากร้าน OverTopup ของเราด้วยร้านเติมเกมราคาถูกสะอาดปลอดภัยเนาะเจอกันใหม่สวัสดีจ้า